มีนั่งกินข้าวกับแม่เหรอครับอ่ะ
ซื้อปุ๋ยมาเลย ปุ๋ยทีเดียวซัดลงๆเลยเด้
อะไร
สิขอน้ำหมักนอนมาใส่
ผมทานแต่กับนะคะผมไม่ทานข้าวครับถ้าใส่ข้าวให้ผมทานผมไม่ทานครับ จูล่ะลูกจูทานไหมลูก <laughs> ไปอีกไหมลูก หนูชอบทานข้าวกับแม่ครับ แม่ต้องป้อนหนูด้วยพร้อมแม่ครับ แม่หอมก่อน หอมกันหอมกัน จูหิวไหมลูกจูเอาด้วยไหมคะ จูจูเอาด้วยไหมคะซอจู ให้จูหม่ำด้วยไหมลูกให้จูหม่ำด้วยไหม หนูหม่ำคนเดียวหมดเลยนะนี่ จูครับมา จูมาลูกมาเอาไหม เอาเซเว่นเหรอลูก ไหนดูไหนดูดูกล้องกันของผม ค่อยๆเคี้ยวขอมือก่อนขอมือให้แม่ก่อนขอมือค่ะขอมือหอมด้วย พอแล้วมั้งลูกพอแล้วนะคะ พอแล้วนะ พอแล้ว
ปลอมปลอม
ใครนี่อามี่ครับ อามี่ครับ <laughs> พอแล้วค่ะพอละพอแล้วลูก เดี๋ยวไปซื้อขนมมาให้ทานโอเคไหม อันนี้ไม่เอาไม่อร่อยใช่ไหมพอแล้วไม่ดื้อลูกไม่ดื้อ ไม่ดื้อครับ
อยู่
<laughs> ไอ้หมา ไอ้หมา ไหนดูใครคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายครับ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 บ๊ายบายก่อน